คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการในพระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์ข้าพงหลายตั้งใจแน่วแน่ในพระองค์เพราะพระองค์ประเสริฐและทรงพร้อมที่จะประทานอภัย พระองค์ทรงอุดมด้วยความรักมั่นคงต่อบรรดาผู้ที่ร้องทูลต่อพระองค์ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าในบรรดาพระไม่มีผู้ใดเหมือนพระองค์และไม่มีกิจการใดๆเหมือนพระราชกิจของพระองค์ ความรักมั่นคงกับพระองค์ที่ทรงมีต่อข้าพงหลายนั้นใหญ่ยิ่งนักและพระองค์ยังทรงช่วยกู้จิตวิญญาณของคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ จากที่ลึกของแดนผู้ตายเพื่อให้ทุกๆคนได้รับความรอดตามพระสัญญาของพระองค์ พระเจ้าทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าเมื่อทางของมนุษย์เป็นที่โปรดปรานแก่พระองค์แม้ศัตรูของเขานั้นพระองค์ก็ทรงกระทำให้คืนดีกับเขาได้ ขอบคุณพระเจ้าที่องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยสอนพระวจนะและยังทรงช่วยขยายความคิดประทานความรู้ที่ถูกต้องชัดเจนแก่ข้าพงหลายผ่านการใคร่ครวญพระคำของพระองค์ในแต่ละวัน อีกทั้งยังได้รับประสบการณ์ใหม่ๆกับการดำเนินชีวิตจึงทำให้ข้าพงหลายได้มีคำพยานขอบคุณพระองค์อยู่เสมอพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าข้าพงหลายขอยอมรับว่ายังมีความบกพร่องในฝ่ายวิญญาณ ยังมีความดื้อรั้นดื้อดึงไม่เชื่อฟังพระดำรัสตักเตือนที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ บางครั้งบางคราก็หันใจไปประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่กินเหล้าเมายาท้ายสุดก็ยกอวัยวะไปใช้ในทางการธรรม ปล่อยตัวปล่อยใจจนกระทั่งก่อคดีบาปที่น่าละอายต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอทอมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิด ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอฤทธิ์เดชจากการฟื้นขึ้นจากความตายของพระเยซูคริสต์ขจัดและทำลายเชื้อบาปชั่วทั้งหมดในจิตใจของพวกหลายให้หมดสิ้นไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าในท่ามกลางความขัดแย้งทางความคิดของคริสเตียนในยุคนี้ซึ่งไม่ได้แตกต่างจากยุคของพระคัมภีร์ต่างคนต่างก็อ้างหลักข้อเชื่อของตนเอง จนกระทั่งได้แตกเป็นก๊กแยกออกเป็นคณะนิกายมากมายซึ่งได้ก่อให้เกิดเป็นปัญหาในการรวมกันเป็นพระกาย ดูเหมือนได้ตกอยู่ในยุทธุบายของพญามารเป็นเวลามาช้านาน การงานของพระเจ้าบนผืนแผ่นดินนี้ไม่มีความคืบหน้าตามพระประสงค์ของพระองค์ โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอทรงรื้อกำแพงคณะนิกายต่างๆออกไปให้หมดสิ้น ขอไฟจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์หล่อหลอมจิตใจของคริสเตียนไทยในทุกๆคริสตจักรให้เป็นหนึ่งเดียวกันรักกันและร่วมรับใช้ด้วยกันตามของประทานที่ต่างคนต่างก็ได้รับจากพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าคำสอนใดที่นำความแตกแยกมาสู่พระกายขอพระองค์ทรงทำลายให้หมดสิ้น พร้อมทั้งปลดผู้เลี้ยงรับจ้างออกจากการดูแลฝูงแกะของพระองค์และขอทรงจัดเตรียมผู้เลี้ยงอาชีพที่มีหัวใจเหมือนพระทัยของพระองค์เข้ามาดูแลงานพันธกิจของพระองค์บนผืนแผ่นดินไทยด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งนั้นเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน